ไพ่บอกอะไรคุณนะคะสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้วันนี้หมอโบใช้บอสต้าทาโร่นะคะ ใช่ปะ บอสต้า หลายคนอยู่ในความไม่ชัดเจนของเหตุการณ์ ของเรื่องบางเรื่องที่อยู่ในใจคุณตอนนี้อะหัวข้อของเราอะ ความไม่ชัดเจนบางเรื่อง ลังเลเหรอ สงสัยเหรอ ไม่ชัดเจนเหรอ ความศรัทธา บางคนน่าจะ เป็นช่วงที่คุณแบบ เชื่อมต่อ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วงนี้เหมือนรู้สึกว่า มีบางอย่างอยากให้คุณสวดมนต์ทำสมาธินะคะ มีความศรัทธาบางอย่างเกิดขึ้นหรือระลึกถึงกับ Divine เชื่อมต่อกับ Divine ของคุณนะคะ ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่ตัวของคุณเองอาจจะไม่ค่อยกล้า ไม่ค่อยมั่นใจ กับการเริ่มต้นก็เป็นไปได้เช่นกัน เนาะ หลายคนจะมีการเดินทางอยู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องมีการสมดุลในเรื่องของเวลาหน่อยนะคะ เพราะเราเหมือนจะ in out ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ใช้สมองเยอะพลังงานแบบ พลังงานที่ทำ มันจะต้องหาคำว่า work life balance หน่อยนะคะ เนาะคุณกำลังจะสมดุลตรงนี้นะคะ เป็นอะไรที่ดี อาจจะพยายามที่จะปรับรูทีนประจำวันในเรื่องของการทำงาน แล้วก็อยากที่จะศึกษาหาความรู้ อยากจะหาประสบการณ์ อยากจะเดินทาง อยากจะท่องเที่ยว อย่างเงี้ยชีวิตคุณนะคะ เหมือนคุณจะเจอความสมดุลของการใช้เวลา ความสมดุลของงานกับการใช้ชีวิตน่ะ อบายมุข <sighs> ช่วงนี้มีความคิดที่แบบ เสี่ยงโชคหรือว่าอบายมุขขึ้นมานะ อันนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ ต้องระวังหน่อย มาดูว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คืออะไรคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ อย่าเล่นไพ่นะ <laughs> เดี๋ยวโดน เดี๋ยวเข้าคุกนะ ไม่ใช่ เหมือน โอกาส การรอคอยโอกาสใช่ไหม สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ มันเป็นโอกาสบางอย่างกำลังจะเข้ามา มันเป็นสิ่งที่คุณรอคอยนะคะว้ายรายได้ อาจจะ มีโอกาสนะคะ ในเรื่องของรายได้เสริมรายได้เพิ่มเข้ามาได้ บางคนแบบมันรอนะคะ รอคอยอยากจะทำงานเสริม อยากจะเริ่มทำบางอย่างที่หาเงินเพิ่มอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีเส้นทางในเรื่องของการสร้างรายได้ นะคะ หลายคนจะไปสมัครงาน แต่ต้องมีความกลัวนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า จะแบบ <laughs> จะมงลงไหม interview room คือมีความกลัวไม่ค่อยกล้า นะคะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามเนี่ย คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าทำ แต่ถ้าคุณไม่กล้าคุณก็ไม่รู้นะ บางทีมันก็ต้องเสี่ยงที่จะแบบ กล้านะคะ กล้าที่จะเข้าไป ถ้าเราไม่กล้าเราก็ไม่ได้มาซึ่งโอกาสนะคะ เพียรพยายามความพยายามนะคะ จะนำพามาซึ่งโอกาสให้เราด้วย ดังนั้นการนั่งรอเฉยๆมันไม่ทำให้โอกาสแบบลอยมาได้นะคะ มันแบบกว่ามันจะซอกแซกเข้ามาหาคุณได้ดังนั้นคุณจะต้องพยายามด้วยเช่นกัน เนาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้ ว้าว ยินดีด้วยนะคะ มันมีการตัดริบบิ้น การเริ่มต้นได้เกิดขึ้น อย่างเช่นการที่คุณจะทำงานที่สองเปิดกิจการ หรือว่าการเริ่มต้นบางอย่างนะคะ ตัดริบบิ้นก็คือแบบมันเป็นเรื่องที่มงคลในชีวิตคุณนะคะกำลังจะเกิดขึ้น การเริ่มต้นได้มาถึงแล้วนะคะ เป็น timing ที่ดีนะคะ แห่งการตัดริบบิ้นของคุณ ขอให้คุณโชคดีนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานที่ดีๆ เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะคะ love ๆค่ะ